สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยได้ทำคลิปเวลาไปเขื่อนเราใช้เหยื่ออะไรบ้างนะครับ ถ้านาๆท่านใดยังไม่เคยดูนะครับ สามารถกดได้ที่มุมจอเลยนะครับ แต่ในคลิปนั้นนะครับจะเป็นการพูดถึงเหยื่อที่ใช้กับงานเขื่อนโดยรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงเป็นตัวๆ ก็ทำให้นาๆหลายท่านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเหยื่อตัวเนี้ยเหมาะกับงานแบบไหนนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำการรีวิวเหยื่อเป็นรายตัวให้นะ แล้วก็จะบอกว่าเหยื่อตัวนั้นๆน่ะเราจะใช้งานมันตอนไหน ข้อดีข้อเสียของมันเป็นยังไง รวมถึง action ของมันนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็จะหาคลิป action ของเหยื่อตัวนั้นๆมาใส่ไว้ให้ดูด้วยนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันคงไม่สามารถทำได้ภายในคลิปเดียวนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันค่อนข้างเยอะนะ ถ้าให้ทำจริงๆเนี่ยผมว่า ชั่วโมงกว่าๆก็ไม่จบ ก็จะใช้วิธีทยอยทยอยทำให้ละกันโดยวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มจากเหยื่อยอดนิยมของเมืองไทย เหยื่อรุ่นนั้นก็คือ Rapala Rito นะครับ เหยื่อ Risto เนี่ยครับมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมคงจะไม่ได้มาพูดเรื่องประวัติต่างๆของมันนะ แต่ Risto เนี่ยมันก็จะมีพวกรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่ากล่องชมพู ลิ้นฟินแลนด์ ลิ้นไอซ์แลนด์ ลิ้นเอสโตเนีย แล้วก็พวกรุ่นใหม่กล่องดำอะไรพวกเนี้ยวันนี้ผมคงไม่ได้เอาเรื่องพวกนั้นมาพูดนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป อีกอย่างผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญประวัติของ Rapala อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่า Risto เนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยที่บ้านเรารู้จักเนี่ยก็จะมีอยู่ห้ารุ่นนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะมาพูดก็คือ Risto สี่นะครับ หน้าตาก็ตามแบบในรูป ต้องบอกไว้ก่อนว่า Risto สี่เนี่ยจริงๆแล้วผมก็มีนะครับ แต่ ผมไม่รู้ไปเก็บไว้ตรงไหนนะ เพราะว่าไม่เคยใช้มันเลย ก็เลยต้องขอยืมภาพมาจาก เซเว่น ซี นะฮะ ก็ต้องขอบคุณ เซเว่น ซี มาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดนานาท่านใดอยากได้ Risto สี่ ที่ เซเว่น ซี มีขายนะครับ Risto สี่ เนี่ยมันก็จะมีขนาด สี่ เซนนะครับ น้ำหนัก ห้า กรัม ในเว็บไซต์เนี่ยเขาระบุว่าดำลึก หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสี่ เมตรนะครับ แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะดำอยู่ประมาณสักเมตรครึ่ง เมตรแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิน สอง เมตร เหยื่อตัวนี้มันเหมาะกับพวกงานงานกระสูบน้ำไหล งานปลาช่อนที่มันอยู่แหล่งน้ำที่ไม่ลึกมากนักนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า Risto สี่ เนี่ย เป็นก็เป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่บ้านเราไม่ค่อยนิยมนะ ตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะหาผลงานจากเหยื่อตัวนี้มาให้ดูไม่ค่อยได้นะครับ เหยื่อรุ่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Risto ห้า นะครับ ตัวที่สอง Risto ห้า เนี่ยมันมีขนาด ห้า เซนนะฮะ น้ำหนัก สิบ กรัม ดำลึก ที่ระบุไว้คือ สองจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม เมตร แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ตัวเนี้ยดำไม่เกิน สอง เมตร สอง เมตรครึ่งเนี่ย ผมว่าเต็มที่แล้ว เป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่ผมชอบเอาไปตีปลาช่อนจิบนะครับ หรือเจอกระสูบฝูงเนี่ย เหยื่อตัวเนี้ย บอกเลยว่ากัดดีมากนะ เพราะว่า ขนาดเนี่ยมันเท่ากับลูกเหยื่อพอดี กัดหรือดูดทีเดียวก้วมลงคอได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปตกชะโดเท่าไหร่นะ เพราะว่าก้วมเดียวเหมือนกัน แต่เหยื่อหายไปเลย อ่า ตัวต่อไปนะครับ Risto ห้าไปแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็น Risto เจ็ดนะครับ Risto เจ็ดเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ อ้อ ผมลืมบอกไป ขนาดนะครับเขาวัดจากหัวเหยื่อตรงนี้นะครับ จนถึงตูดเหยื่อนะครับ ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมีขนาดอยู่ที่เจ็ดเซนนะ ไม่รวมลิ้น Risto จะไม่นับลิ้นนะครับ นับที่หัวเหยื่อจนถึงตูดเหยื่อ ขนาดเจ็ดเซน น้ำหนัก สิบหก กรัม ดำลึกที่ระบุไว้คือ สองจุดสี่ ถึง สามจุดหก เมตรนะครับ แต่ก็รู้สึกจริงนะครับ ผมว่าดำไม่น่าจะเกิน สาม เมตรอะ สองเมตรครึ่งถึง สองเมตรแปดสิบ ประมาณเนี้ย ก็เกือบเกือบสามเมตร ตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับงานชะโดจิบมากนะครับ เวลาผมไปตีตามคลองที่น้ำลึกประมาณสักสองเมตรอะไรเงี้ย ผมก็จะใช้เหยื่อตัวนี้แหละ หรือจะเอาไปตีจิบบนกอไม้ยราบก็ได้นะ รวมทั้งเอาไปตีคอกตอนที่ลูกมันยังแดงๆฝุ่นๆ เพราะว่าลูกไซส์เนี่ยพ่อแม่มันอยู่ไม่ลึกมากนะครับ เหยื่อมันก็จะไปเจอระดับความระดับความลึกของเหยื่อเนี่ยก็จะไปเจอพ่อแม่ปลาพอดีนะ ปลาช่อนปลากระสูบก็พอได้นะครับ เพียงแต่อาจจะต้องตัวไซส์ใหญ่นิดนึง ที่จะกัดเหยื่อตัวนี้ เพราะมันตัวขนาดเจ็ดเซน ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น Risto แปดนะครับ ขนาดแปดเซน น้ำหนักยี่สิบเอ็ดกรัม ดำลึก สองจุดสี่ ถึง สามจุดห้า เมตรนะ ไอ้ตัวเนี้ยความรู้สึกผมก็ดำประมาณนี้แหละ สามเมตร สามจุดห้า เมตรนะ ระดับความลึกเนี้ยผมคิดว่าเป็นระดับความลึกที่ปลาชะโดมันชอบอยู่อะ เหยื่อตัวเนี้ยมันก็เลยเหมาะกับงานชะโดจิบ งานชะโดคอกนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่บ้านเรานิยมมากๆเลยตัวเนี้ย ผมว่าถ้าไปเปิดดูในกล่องของน้าๆที่ตีชะโดเนี่ย ทุกคนต้องมีเหยื่อ Risto แปดแน่ๆครับ ผมมั่นใจเลย ต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Risto เก้า ขนาด เก้า เซนนะครับ จากตูดเหยื่อจนถึงหัวเหยื่อนะ น้ำหนัก ยี่สิบแปด กรัม ดำลึกประมาณ สี่ เมตรถึง สี่ เมตรครึ่ง ตัวเนี้ยความรู้สึกผมก็ดำประมาณนี้เลยครับ ประมาณ สี่ เมตรกว่าๆ ประมาณ สี่ เมตรถึง สี่ เมตรครึ่งอ่ะ มันเหมาะมากกับงานตีจิบแบบที่เราต้องการให้เหยื่อมันขูดพื้นแบบนี้ครับ หรือจะเอาไปตีคอกน้ำลึกผมว่าก็ work หรือเอาไปตีปลากายนะครับ ก็ได้นะ ตัวนี้มันก็ดำลงเร็วอยู่พอสมควร แล้วก็ดำค่อนข้างลึกด้วย โอเค เรามาดูขนาดเหยื่อกันไปหมดแล้ว เราก็จะมาดูข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ ในที่นี้ผมขอพูดรวมๆเลยละกัน Risto ทั้งหมดนะครับ ก็จะทำมาจากไม้เบลซ่านะครับ มันเป็นเหยื่อลอยนะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวเบ็ดหนักๆมากๆเนี่ย เหยื่อมันก็จมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใส่ตัวเบ็ดที่มีขนาดที่พอดีกับเหยื่อนะครับ ถ้าเราใส่ตัวเบ็ดที่มีขนาดพอดีกับเหยื่อเนี่ย เวลาเราตีไปแล้วเรากอมาเนี่ย ถ้าเราหยุดปุ๊บ เหยื่อมันจะลอยขึ้นเฉียงอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวเบ็ดหนักนะครับ พอเรากอลงมาปุ๊บ เหยื่อจะจมอย่างนี้ เหยื่อจะไม่ได้ลอยขึ้นอย่างนี้นะครับ เหยื่อจะลอยถอยหลังอย่างนี้ เหยื่อที่ทำจากไม้นะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือเวลามันโดนปลากัดเนี่ย ปลาชะโดหรือปลาช่อนกัดเนี่ย เหยื่อมันจะยุบเป็นรอยฟันแบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้ นี่ เหยื่อมันจะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ น้ำไม่เข้า เออ น้ำเข้าแหละ แต่ action มันไม่เสีย กลับกันถ้าเป็นเหยื่อเรซินอ่ะ ถ้ามันเป็นรูแบบเนี้ย พอน้ำมันเข้าปั๊บ action เหยื่อมันจะเสียนะครับ แต่ Risto ไม่เป็นไร สามารถซ่อมได้นะครับ แต่เนื่องมันจะทำมาจากไม้เนี่ย มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนั่นก็คือ เวลาเราได้ปลานะครับ แล้วเราช้อนปลาเข้าสวิงเนี่ย ถ้าปลามาสะบัดเนี่ย ตรงตูดเหยื่อตรงเนี้ย มันชอบระเบิดนะครับ ก็จะทำให้เหยื่อมันใช้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อมันทำจากไม้เนี่ย เราก็สามารถซ่อมได้เหมือนกันนะครับ โดยการเอาพวก ขี้เลื่อย หรือเอากระดาษทิชชู่ก็ได้ ผม อย่างผม ผมชอบใช้กระดาษทิชชู่ มาอุดตรงเนี้ยครับ ยัดยัดยัดเข้าไป แล้วก็เอากาวตาช้างหยอด แล้วก็หาเทปกาวมาพัน ก็สามารถใช้ต่อได้เหมือนเดิม พอดีเหยื่อตัวที่ผมซ่อม ผมหามันไม่เจอ ไม่รู้ผมไปเก็บไว้ไหน เยอะจัด ก็ถือว่าเป็นข้อดีและข้อเสียของเหยื่อที่ทำมาจากไม้นะครับ เหยื่อรุ่นใหม่ๆอะครับ อืม ความคงทนมันสู้เหยื่อรุ่นเก่าไม่ได้นะครับ เหยื่อรุ่นใหม่ๆเนี่ย ลิ้นเนี่ยมันชอบหลุดบ่อยๆนะครับ เวลาโดน เวลาเราวัดปลาแรงๆ หรือว่าเย่อๆอยู่ปุ๊บ ลิ้นหลุดซะงั้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก อ่า รุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาทำการอบไม่นานเหมือนรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่เขาทำเนี่ย มันยังไม่ได้ดังเหมือนสมัยนี้ เขาก็อาจจะใช้เวลาในการอบในการตากค่อนข้างนานนะ พอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ย เขาดังแล้ว เขาต้องผลิตทีละมากๆ ทำให้เขาอาจจะอบหรือตากไม่นานพอนะครับ ทำให้ตัวไม้มันอาจจะมีความชื้นอยู่บ้าง พอใช้ใช้ไปเนี่ย กาวมันก็จะเสื่อมสภาพนะครับ มันโดนความชื้น ก็ทำให้ลิ้นหลุดง่ายนะครับ ส่วนตัวเก่าๆเนี่ย ต้องใช้ไปสักพักลิ้นมันถึงจะหลุด แต่ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อตัวรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับ ทั้งสองรุ่นเราก็ต้องเจาะลิ้นเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยผมก็เจาะมาเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นรุ่น Risto เก้า น่าจะเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ ก็เอาสว่านเจาะนะครับ อย่าเอาสว่านดอกใหญ่มากนะ ถ้าดอกใหญ่มากลิ้นหักนะครับ ก็เอาดอกเล็กๆอ่ะเจาะปุ๊บให้มันทะลุลิ้นพลาสติกมัน เสร็จปั๊บเอาลวดใส่ เอากาวหยอด แค่นี้ลิ้นก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ แล้วรุ่นใหม่นะครับ บางทีเนี่ย เวลามันโดนปลาเนี่ย โดนปลาไปสักตัวหนึ่งเนี่ย เวลาเรากอมามันอาจจะเฉก็ได้นะครับ มันจะสู้รุ่นเก่าๆไม่ได้ รุ่นเก่าๆเนี่ย รุ่นเก่าๆเนี่ยโดนปลาจนเยินนะครับ action มันก็ยังไม่เสียเลย อย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะนิยม Risto ที่เป็นกล่องชมพูนะฮะ จะไม่ค่อยชอบใช้เหยื่อรุ่นใหม่ๆนะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ การออกแบบก็ทำมาไม่ต้านลมนะครับ ทำให้เวลาตีแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างพุ่ง แล้วก็ ค่อนข้างแม่น ไม่ล่อนนะครับ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ Risto เนี่ยมันถือว่าหมุนไม่ค่อยหนักมือนะครับ เป็นมิตรกับ ข้อมือ แล้วก็เป็นมิตรกับเฟืองรอกเรามากๆ Risto นะครับ เป็นเหยื่อไม่มีเสียง มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราไปเจอปลาที่ค่อนข้างเขี้ยว ปลาพวกนี้มันจะไม่ค่อยกัดเหยื่อที่มีเสียงหรือสายแรงๆนะครับ Risto เนี่ยก็จะเอาไว้ปราบปลาพวกนั้นแหละ กลับกัน ถ้าวันนั้นปลาไม่กินเหยื่อมีเสียง Risto ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้มันต้องไปดูที่หน้างานกันอีกทีนึง ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคาเนี่ยถ้าเป็นมือหนึ่งรุ่นใหม่ๆก็จะอยู่ประมาณตัวนึงประมาณสี่ร้อยบวกลบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งรุ่นเก่าอยู่ในกล่องเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเริ่มจาก หกเจ็ดร้อย ไปจนถึงพันกว่านะ ถ้าเป็นมือสองรุ่นใหม่ๆก็จะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าก็จะอยู่ที่ สามสี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสีของเหยื่อด้วย ถ้าเป็นสีทั่วไปก็ก็อาจจะไม่แพงมากนัก แต่ถ้าเกิดเป็นสีพวกนกแก้ว สีที่มันหายากๆอ่ะ ผมจำชื่อรหัสไม่ได้ ตัวนั้นก็อาจจะแพงเป็นพันได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราดูภาพรวมนะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยตัวนึงก็อยู่ประมาณสามร้อย ก็ก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่มีราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเบ็ดที่เหมาะสมกับ Risto แต่ละรุ่นเนี่ยมันเขาใส่เบอร์อะไรกันบ้างนะครับ ตัวเบ็ดที่ยกตัวอย่างมานะครับ ก็จะเป็นตัวเบ็ดยี่ห้อ Hunger Hook นะครับ เป็นตัวเบ็ดแบรนด์ผมเอง อย่าง Risto ห้านะครับ ตัวเบ็ดที่ใส่ผมก็จะใส่อยู่เบอร์แปดหรือเบอร์หกนะฮะ Split Ring ก็จะใส่เบอร์สองเซียสของเซตต้าตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Risto เจ็ด ถ้าเป็น Risto เจ็ดนะครับ ตัวเบ็ดผมก็จะใส่ Hunger Hook เบอร์สองนะครับ Split Ring ของเซตต้าเบอร์สาม ถ้าเป็น Risto แปดนะครับ ผมก็จะใส่ตัวเบ็ด Hunger Hook เบอร์หนึ่ง Split Ring ของเซตต้าเบอร์สี่ ถ้าเป็น Risto เก้านะครับ จริงๆอ่ะ Risto เก้าเนี่ยผมจะใส่ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่ง โอ นะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ยผมมาใส่เบ็ดเบอร์หนึ่งของ Hunger Hook ผมต้องการให้เหยื่อมันเบา เพราะเวลาเรากอไปเนี่ย พอเราหยุดปั๊บเหยื่อมันจะได้ลอยขึ้นไวหน่อยนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ก็นานาบางท่านชอบตัวใหญ่ก็อาศัยเป็นเบอร์หนึ่ง โอ ก็จะพอดีกว่านะครับ
เรามาดูลักษณะการทำงานของเหยื่อกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆ อ่ะ สมมตินี่เป็นคันเบ็ดปึ๊บ อ่า มีคันเบ็ดนะ อ่า มีคันเบ็ด ตัวนี้เป็น ตรงนี้นะครับ เป็นปลาละกัน ปลา อ่า สมมติเราตีเหยื่อไปปุ๊บ เหยื่อไปตกตรงนี้ปุ๊บ เหยื่อ Rapala Risto เนี่ย มันจะดำโค้งเป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ นี่ มันจะดำโค้งเป็นรูปครึ่งวงกลมนะ ไม่ใช่ตีปุ๊บแล้วเหยื่อจะดำลึกสามเมตรเลยนะครับ มันต้องใช้ระยะเนี่ย สมมติตรงนี้สามเมตรนะ อ่า นี่สามเมตร ไม่ใช่เหยื่อตกปุ๊บเราปั่นปุ๊บลงสามเมตรเลยนะครับ ไม่ใช่นะ มันอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ อ่ะ สมมุติผม สมมุติว่าสามวิก็ได้ เหยื่อมันถึงจะลงมาที่สามเมตร Risto เนี่ยมันจะเป็นเหยื่อที่ไม่ดำลงเร็วมากนะครับ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งถึงจะดำลึกตามที่มันระบุไว้ข้างกล่องอย่างที่ผมวาดรูปให้ดูนะการดำแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือถ้าปลาเนี่ยมันว่ายมาทางนี้นะครับ ถ้าปลาชะโดมันจิบแล้วมันเลื้อยช้าๆ การดำแบบนี้นะครับ ก็เหยื่อมันจะไม่ดำลงไปเร็วกว่าปลานะครับ โอกาสที่ปลามาจะเอ๋เหยื่อตรงเนี้ยก็มีมากนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าชะโดจิบแล้วเลื้อยลงเร็วเนี่ย มาเร็วเลยปุ๊บ กว่าเหยื่อมันจะมาถึงเนี่ยปลามันอาจจะเลยเหยื่อมาแล้วครับมันก็จะไม่เจอเหยื่ออันนี้ก็ต้องดูว่าปลาเนี่ยมันดำลงเร็วหรือลงช้านะครับอันนี้ต้องไปดูหน้างานกันอีกทีหนึ่ง
ต่อไปนะครับเรามาดู action ของเหยื่อกันดีกว่านะครับ action ของเหยื่อของ Rapala Risto เนี่ยผมเอามาจากช่องคุณ haru แปดสามสี่ นะครับผมไม่สามารถเอาคลิปเต็มมาลงให้ดูได้นะแต่ผมทิ้งลิงก์ตัวเต็มนะครับไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างไว้แล้วสามารถกดเข้าไปดูกันได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหยื่อ Risto ซึ่งถือว่าเป็นเหยื่อยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับเป็นเหยื่อที่ action ดีตีไกลตีแม่นราคาไม่แพงเหมาะมากๆกับงานชะโดถ้ามีนานาให้ผมแนะนำเหยื่อตัวแรกในกล่องนะครับสำหรับงานชะโดเนี่ยผมก็จะแนะนำเลยว่า นะควรไปซื้อ Risto แปด นะครับมาเป็นเหยื่อตัวแรกในกล่อง อ้อผมลืมพูดไปอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องสีโดยปกติแล้วนะครับเหยื่อรุ่นหนึ่งเนี่ย ผมก็จะมีอย่างน้อยนะอย่างน้อยสามสีโดยสีแรกที่ผมจะมีก็คือสีลูกปลาก็คือสี เอส ดี นะครับ สีถัดมาก็จะเป็นสี นกแก้ว พี อาร์ ที แล้วอีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสีโทนสว่างนะครับอาจจะเป็นสีนี้ก็ได้ หลังเขียวหรือสี Hot Tiger เอช ที ก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยรุ่นหนึ่งผมจะมีสามสีนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะไม่ได้เน้นเรื่องของทฤษฎีมากนักนะครับผมจะเน้นจากการใช้งานจริงซะมากกว่าบางข้อมูลนะครับก็อาจจะมาจากความรู้สึกส่วนตัวก็ต้องพูดอีกทีว่าถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนานาท่านใดต้องการจะเสริมข้อมูลสามารถเพิ่มไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เห็นไหมแค่เหยื่อรุ่นเดียวเหยื่อตัวเดียวเนี่ยผมสามารถพูดได้เป็นสิบกว่านาทีเนี่ยถ้าเกิดเอาทุกรุ่นในในกล่องเนี่ยผมบอกเลยว่าชั่วโมงกว่าก็ไม่จบนะ งั้น วันนี้ก็คงขอตัวลาเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับพูดมาเยอะแล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ